ฮัลโหล มามานั่งกับหนูได้ไหมนี่ ไหนอยู่ไหน สวัสดีจากออสเตรเลียโลค่ะคุณผู้ชม เมื่อเช้าหลังจากที่น้องอเล็กไปโรงเรียนพ่อบ้านไปเฮ็ดงานเรียบร้อยแล้วแม่จ๋ากะเข้าสวนรดน้ำผักรดน้ำต้นไม้นะคะแล้วก็ ออกมาหาช้อปปิ้งซื้อของค่ะเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมแพ็คกระเป๋ากันแล้วที่จะเดินทางไป ยู เอส เอ ใกล้มือมาแล้วค่ะพี่น้องดังนั้นมีเอียงขาดเหลือแม่จ๋าก็เลยมาหาซื้อเพื่อที่จะทำการแพ็คกระเป๋านะคะสำหรับการเดินทางเนาะตอนนี้ก็ดื่มกาแฟจักแก้วก่อนค่ะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปหาซื้อของช้อปปิ้งแล้วกลับบ้านกันค่ะ ไปช้อปปิ้งซื้อของมาแล้วนะคะ ของใส่ สำหรับ แพ็คกระเป๋าเตรียมกระเป๋าจะเดินทางไป ยู เอส เอ กันนะคะอันนี้ก็จะเป็น กระเป๋าของใช้ส่วนตัวที่แม่จ๋าจะเอาใส่นี่เพราะว่าช่องเขาเยอะมาก ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างลงไปในนี่นะคะแล้วก็ใส่กระเป๋าใบใหญ่โหลดนะคะอันนี้ก็จะเป็นของแม่จ๋า คนเดียวนะคะส่วนของอเล็กก็มีแล้วแล้วก็ของป๊าป๊าก็มีแล้วนะคะ ของไผของมันเป็น toilet bag นะคะกระเป๋าใบนี้ ก็แม่จ๋าจะใส่อย่างแน่ในนี่ก็จะมีแบบว่าอย่างที่เตรียมไปก็คือ ที่จำเป็นจะต้องใส่เนาะ <laughs> เข็มกลัด เข็มด้ายกรรไกรมีดตัดเล็บแหนบนู่นนี่นั่นนะคะเอาไปเพื่อฉุกเฉินอันนี้ก็คือจะใส่กระเป๋าใบนี้ไปนะคะนี่ แล้วก็ อ่าอันเนี้ยแม่จ๋าเตรียมไปเพราะว่าแม่จ๋าเป็นคน ระบบย่อยระบบขับถ่ายบ่ค่อยดีแม่จ๋าเอาไปชงกินนะคะเนี่ยเผื่อไว้นะคะ นี่ก็คือจะใส่กระเป๋าใบนี้โหลดไปนะคะ เสร็จแล้วก็ ยาอันนี้แก้ท้องอืดท้องเฟ้อแม่จ๋าชอบเป็นนะคะ ก็จะเอาไปด้วยนะคะแต่ว่าก็จะเอาออกแผงหนึ่งสำหรับ ใส่กระเป๋าเป้นะคะอันนี้ใส่กระเป๋าเป้ต่างหากเขาก็แบ่งออกนะคะเนี่ย อันนี้สำหรับโหลดในกระเป๋า นะคะแต่ว่านี่แบ่งออกใส่เป้สะพายหลังไปเพื่อฉุกเฉินระหว่างทางเดินทางนู่นนี่นั่นแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นยาแก้ปวดแบบขั้นรุนแรงของแม่จ๋าเลยนะคะเป็นช่วงที่แบบฮอร์โมนเปลี่ยนช่วงนี้อยากจะปวดหัวก็ปวดอยากจะเป็นยังก็เป็นแม่จ๋าก็เลยต้องกินแบบเนี่ย พกตลอดนะคะแล้วก็อันนี้จะใส่กระเป๋าเป้ไปเผื่อฉุกเฉิน ผ้าอนามัยต่างๆเผื่อฉุกเฉินก็ใส่เป้ไปเช่นกัน โลชั่น ก็ใส่นี่ ทิชชู่เปียกทิชชู่แห้ง อันนี้ก็จะใส่เป้กระเป๋าเป้ต่างหาก แล้วก็อันนี้พลาสเตอร์ก็จะใส่กระเป๋าไปต่างหากนะคะนี่โหลดลงไปนี่ ยาดม อันนี้จะใส่เป้นะคะใส่เป้สะพายหลังไปเลยสะดวก ยาเผื่อไว้ยานวดยาทาเผื่อ นะคะประมาณนี้แล้วก็ อันนี้จะมีเอ่อ cotton bud ต่างๆสำลงสำลีนะคะ เพื่อไปเราบ่ต้องซื้ออันนี้ก็จะเป็นโลชั่นเอ่อกันแมลงกันยุง โฟมล้างหน้าของแม่จ๋ากันแดดของแม่จ๋ากันแดด กันแดด ครีม ทา กันแดดหน้า แล้วก็อันนี้จะเป็นของใส่เป็น oil เป็นอันนี้ของน้องอเล็กนะคะนี่ก็ประมาณนี้ที่แม่จ๋าจะเอาไปเนาะแล้วก็จะมีทารักแร้แม่จ๋าชอบใส่สารส้มอันนี้ใส่ดีจนใส่หมดบอบอตกแตกนะคะเนี่ยใช้ดีมากๆแม่จ๋าชอบใส่เดี๋ยวหาฝาปิด หาบ่เจอน้องอเล็กเพิ่นเอาฝาปิดไปทิ้งใส่บุนี้เพิ่นชอบเล่นนะคะ เนี่ย ก็จะเอาไปเช่นกัน แล้วก็ของใส่ต่างๆที่จะซื้อก็คือมีแค่นี้นะคะบ่มีอย่างอีกแล้วเนาะแชมพูยาสระผมครีมนวดอย่างต่างๆแม่แม่จ๋าอาจจะเอาไปขวดน้อยๆนะคะ เพราะว่าที่โรงแรมที่พักอะไรของเราเขามีให้อยู่แล้วนะคะ กันไว้เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วพ่อบ้านว่าบ่ต้องเอาไปดอกที่โรงแรมเขาก็มีให้แต่ว่าเฮาก็แบบว่าชอบใช้อะไรที่เราเคยใช้น่ะนะเออก็เลยจะเอาพกติดตัวไปส่วนน้องอเล็กกับป๊าป๊าเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นจะไปใส่ของโรงแรมประมาณนั้นเนาะก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวแม่จ๋าก็จะแพ็คของต่อนะคะ แพ็คของยังบ่ทันแล้วเรียบร้อยดอกค่ะมีแต่ของใส่ที่เก็บใส่กระเป๋าสำหรับเสื้อผ้าแม่จ๋ายังบ่ทันได้เก็บเลยพอดีย่าโทรมานะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปรับย่าออกไปข้างนอกแล้วก็พาเพิ่นไปกินอาหารที่ร้านอาหารนะคะ ตอนค่ำเนาะแต่ตอนนี้น้องอเล็กเพิ่นอยากกินไอติมก็เลยมาแวะร้านขายต้นไม้เพราะว่าตรงนี้เขาเจ้าขายอาหารพร้อมเนาะพาน้องอเล็กมากินไอติมก่อนแม่จ๋าเห็นเขามีผลไม้ไทยขายเนี่ยเอาไปปลูกแม่จ๋าก็เลยถ่ายคลิปมาฝากค่ะ อร่อยไหมป๊า
Das Ice Cream, ja.
หรอ แม่จ๋ากับน้องอเล็กก็กินไอติมคนละถ้วยนะคะ ส่วนย่ากับพ่อบ้านก็คือกินกาแฟนะคะ กาแฟร้อน อากาศร้อนๆกินกาแฟร้อนแม่จ๋าก็เลยขอกินไอติมกับน้องอเล็กดีกว่าเนาะ หลังจากกินเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นไปบนเขากันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาย่าไปกินอาหารค่ำอยู่บนเขา ระหว่างทางสวยๆค่ะ บรรยากาศก็ดีมากๆแม่จ๋าก็เลยเก็บภาพบรรยากาศระหว่างทางที่เราจะไปร้านอาหารมาฝากพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตามไปเบิ่งร้านอาหารบนเขากันค่ะว่าวิวจะสวยขนาดไหนนะคะ
Mui.
ร้านอาหารตรงนี้บ่ว่าสิเป็นช่วงหน้าร้อนหรือว่าช่วงหิมะตกก็วิวสวยสวยค่ะพี่น้อง แม่จ๋าเคยถ่ายวิดีโอทุกฤดูแล้วล่ะสำหรับร้านอาหารตรงนี้นะคะ เคยลงวิดีโอหลายเทื่อแล้ว
Ein, ein kleines Gasthaus war da. Aber ich hab's gewusst so. Super.
Sehr gut. Prost. Auf die Gesundheit.
Immer dabei.
Auf die Gesundheit, mehr oder weniger.
Ja.
Das Finchfeuer.
Ja.
Alex, das kann ich gar nicht. Also ich
อืม
Papa.
Too hard.
Too hard for making.
Papa help Oma. Papa.
Käse.
Hello มามานั่งกับหนูได้ไหมนี่
Why going like this? I'm not going.
หนึ่งสองสามไหนอยู่ไหนโอ้โหวิวสวยมาก
Das Video.
Can see mountain or not?
Der ist so langsam.
Yeah.
Der hat nur kein Foto.
และตอนนี้เขาก็กินอาหารกันอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะกลับบ้านค่ะ แต่ว่าขาลงจากเขานะคะ จากร้านอาหารก็คือว่าวิวสวยมากๆนะคะแม่จ๋าก็เลยถ่ายคลิปเนี่ย จะเอาวิดีโอตอนลงจากเขามาฝากพี่น้องค่ะ เบิ่งกันเพลินๆนะคะ
Jetzt geht's hoch.
Ist keine Angst.
Da jetzt siehst du den Bändling, der da vorne, da.
Das ist eh. Jetzt keine.
Bändling.
Im Westen. Muss mit dem Flugzeug acht
Es ist wirklich nichts mehr als Fußball. Ein Hoch oder ein Hoch. Ja.
Oberwiersprung.
Oh, jetzt hat es aber nicht.
Oben hat es jetzt vierundzwanzig gehabt, ganz fein.
Ja, ist auch dazu.